สวัสดีนักลงทุนและมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ทีเด็ดเจโดสเต็ป3นะครับยูเวนตุสนะครับต่อ1ลูกฟิออเรนติน่าครึ่งควบลูกส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเรามาดูกันเลยนะครับทางด้าน ใน ตอนนี้นะครับ คู่แรกกันก่อนเลยครับยูเวนตุสนะครับในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่2ของฤดูกาลเจ้าบ้านยูเวนตุสเปิดนัดแรกโชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกไปต้อนชนะอูดิเนเซ่มา3-0นะครับนัดนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาที่นัดแรกแพ้คาบ้านให้กับเอซีมิลานมา2-0นัดนี้นะครับเจ้าบ้านจะไม่มีมาสเตียเอเซลินโยที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนจะขาดมูซาบาโลและอาดามาซูมาโอเล่นะครับที่บาดเจ็บนะครับสถิติการพบกันของ2ทีมนี้คือ6เกมหลังสุดยูเว่ไม่แพ้กับโบโลญญาชนะ4เสมอ2ซีซั่นก่อนยูเว่เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปแบบสบายสบาย3-0นะครับเชื่อว่าเกมนี้ยูเวนตุสจะเป็นฝ่ายบทเก็บชัยได้ไม่ยากนะครับนะสำหรับคู่แรกนะครับสเต็ปเจโดผมให้ยูเวนตุส นะครับส่วนคู่ที่2นะครับนะในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเจ้าถิ่นอย่างฟิออเรนติน่านะครับนัดแรกบุกไปถล่มเจนัวมา4-1ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ลงเล่นในรอบเพย์ออฟเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกและบุกไปแพ้ราปิดเวียนนา1-0นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของเลนเซ่ที่เกมแรกก็เปิดบ้านชนะลาซิโอไป2-1นัดนี้เจ้าบ้านไม่มีอันโตนิโอบารัก เกตาโนคาสโตวิลลี่นะครับอันเดลฮามิดบาซิบีนะครับซาบิลี่ อันเดลฮามิดซาบิลี่และโจนาธานอิโคเน่ที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนทีมเยือนนัดนี้นะครับจะไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนทั้ง2ทีมน่าจะลงพร้อมสนามนะครับพร้อมกับความมั่นใจและหลังจากเก็บชัยนัดที่แล้วมาได้ทั้งคู่เกมนี้ยังเชื่อว่านะครับฟิออเรนติน่าในฐานะทีมเจ้าถิ่นน่าจะเก็บชัยไปได้นะฮะลองดูทางด้านฟิออเรนติน่าครับนะคู่ที่2ส่วนคู่ที่3ไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะเป็นไบเยิร์นมิวนิกเจอกับเอาส์บวกนั่นเองนะครับไบเยิร์นมิวนิกตอนนี้อยู่ ในตารางคะแนนอันดับที่1นะครับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับนะในเกมนัดที่2ของฤดูกาลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเจ้าบ้านอย่างไบเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์เก่า นัดแรกนะครับบุกไปถล่มเวอร์เดอร์เบรเมนมา4-0เกมนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของเอาส์บวกที่เปิดเกมบ้านเสมอกับมึงเช่นกันบัตรไป4-4นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีมานูเอลนอยเออร์นะครับและจามานมูเซล่าที่บาดเจ็บ นะครับนะตัวเด็ดด้วยนะครับจามานมูเซล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับนะเด็กตัวนี้มีของ นะครับส่วนทีมเยือนจะขาดราฟาเอลนะครับฟาเบอร์เกอร์ที่บาดเจ็บและแพสลิสฟีไฟเฟอร์นะครับที่ติดโทษแบนบาเยิร์นเปิดซีซั่นได้อย่างสวยหรูเก็บชัยชนะแบบขาดลอยในเกมที่แล้วนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะยังโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่องเชื่อว่าเกมนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกจะปิดบ้านนะครับต้อนเอาชนะไปได้แบบไม่ยากแน่นอนนะครับนะชนะแน่นะครับแต่ไม่รู้ชนะเท่าไหร่นะครับนะ ลุ้นลูก 2 ลูก 3 ไปเลย นะครับนะสำหรับวันนี้สเต็ปเจโดนะครับนะถูกใจใครยังไงนะครับนะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับนะสำหรับ พี่น้องน้องพี่ทุกท่านนะครับที่ดูอยู่นะครับนะผมฝากไว้ด้วยนะครับสเต็ปเด็ดเจโดนะมีทีเด็ดทุกวันอยู่แล้วนะครับนะก็ผมลงกันให้ทุกวันนะครับนะ